สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศ ดีมากเพื่อนๆวันนี้พามาเก็บมักเม่าไข่ปลากันค่ะจะเอาไปทำ น้ำผลไม้นะคะเพื่อนๆนี่สุกเยอะแล้ว จะมีสีแดงสีแดงกับสีดำเยอะนะคะเมื่อวันก่อนนี่ยังเขียวเยอะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บไปทำไวน์ น้ำมักเม่านะคะเพื่อนๆมาจ้ามาเก็บ ลูกมักเม่าไข่ปลากัน ลูกเขาจะเล็กๆเก็บยากหน่อยนะ นี่ เราจะดูลูกสุกๆพามาดูลูกดำๆสุกๆนี่ช่อนี้ ดำเยอะแหละ นี่เพื่อนๆชิมดูนะ หวาน หวานอมเปรี้ยวเพื่อนๆ นี่เราจะรูดอย่างนี้เลยเพื่อนๆ เสียดายค่ะลูกดำๆร่วงเยอะมาก นกก็มากิน ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆนกมากินเยอะแยะเลย อันนี้ดกแต่ว่าเขียวเยอะ ยังไม่เอา จะเอาลูกดำๆ ปนๆกันไปนะเพื่อนๆนี่อันนี้ดำเยอะ อันนี้นะที่เก็บได้เพื่อนๆนี่ดู เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำผลไม้กันค่ะเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นน้ำผลไม้แล้วจะออกมาเป็นยังไง ขอบคุณมากจ้าเพื่อนๆจ๋า